ค่ะเราต้องขอสวัสดีนะคะขอสวัสดีค่ะ
ก็เริ่มคำว่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้เปิดโต๊ะคุยนะคะ
มีคำ
ทุกท่านอยู่กับดิฉันค่ะอนุมาสิงห์กวางค่ะ
ครับและผมกษิดิศ ขันธรัตน์ครับพบกันอีกเช่นเคยเปิดโต๊ะคุยลุยข่าวลุยประเด็นนะครับใน รวมถึงวิเคราะห์ในเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ กับเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตประจำวันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของอุบัติเหตุทางถนนนะครับเปิดโต๊ะคุยวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกันก็
ค่ะวันนี้มีหลายประเด็นนะคะ
มีหลายประเด็นเลยนะครับ
เพียงค่ะนะคะ เรามาร่วมเปิดโต๊ะคุยกันในหลายประเด็นค่ะ เรียกว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรานะคะ เป็นเรื่องที่ทุกคน
ใช่ใช่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ขับรถนะคะ ขับขี่ไปไหนนี่ต้องพบเจอ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับตัวเองหรือว่าคนอื่นที่เป็นคนร่วมทาง
อืม อืม
ซึ่งเราเองก็ไม่รู้ว่า
เขาจะมาทำให้เราเกิดไหม
เขาจะมาทำให้เราเกิดไหมใช่ค่ะ
ใช่ใช่ คือถ้าเราเดินทางไปเนี่ยเนาะคุณแววเนาะ
ค่ะ
เราตัวเราเองเนี่ยคิดว่าป้องกันเต็มที่แล้ว อ่ะตรวจสภาพรถก็ตรวจแล้ว
ค่ะ
คนก็พร้อมพักผ่อนก็เพียงพอเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบเดินทางปลอดภัยเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อย
ค่ะ
เบรกน้ำมันเครื่องอะไรเปลี่ยนเช็คหมดแล้ว พร้อมขับพร้อมเดินทางไปแต่เราไม่รู้ว่าคนที่สวนรถกับเรามาเนี่ยเป็นไหมหรือคนที่ร่วมทางกับเราในเส้นทางเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
เขาพักผ่อนพอไหม
เหมือนกับว่าเราต้องระมัดระวังทั้งตัวเอง
นะครับ
แล้วก็คนที่ขี่อยู่ข้างๆด้านหน้าเราด้วยนะคะต้องระวังรอบด้าน
ใช่ครับ
เรียกว่าเหมือนมีสติในการขับรถ
ใช่ครับ
เพราะว่าข่าวเปิดโต๊ะคุยข่าวแรกที่เราจะมาเรียกว่า
อืม
มาพูดคุยกันเนี่ย หรือว่ามาเตือนด้วยนะคะเตือนด้วย
ครับ
เตือนทุกท่านด้วย ก็คือการวูบหลับใน ขอจะโกอันนี้อันตรายมาก
ใช่ใช่
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะวูบหลับในตอนไหน
คือการหลับในเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากการพักผ่อนน้อยนะ
ค่ะ
พักผ่อนน้อยสภาพร่างกายไม่พร้อมแต่เราคิดว่าเราไหวเราก็จะขับไปขับไปโอ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ค่ะ
บางคนห่างบ้านแค่กิโล2 กิโลนะครับแต่หลับในแล้วไปไม่ถึง
ค่ะ
เป็นหลายคันหลายครั้ง
ค่ะ
ที่เกิดเหตุแบบนี้นะครับทีนี้อย่างในเนื้อข่าวที่เราจะมาเล่าให้ฟังเนี่ยในวันนี้เนี่ย
อันนี้เกิดล่าสุดนี่เอง
ครับล่าสุดเองเป็นรถกระบะด้วยครับ
ค่ะ
เป็นรถกระบะด้วยอ่ะคุณแววลองเล่าให้ฟังดูครับ
ก็เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นนะคะ เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งหลายๆท่านถ้าติดตามข่าวในช่องทางสื่อหลัก ก็จะได้เห็นเพราะว่ามันเขาเรียกว่าทุกช่องก็นำเสนอ ก็คือเกิดการเทกระจาดเกิดขึ้นนะคะแล้วก็
อืม อืม
มีการเสียชีวิตด้วยเกิดจากวูบหลับใน
ใช่
นะคะ แล้วก็เสียชีวิตเป็นเด็ก1คนนะคะ อายุ 12 ปี
ครับ
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสอีก6คน
หกคนเลย
นะคะ ซึ่งคนขับเองก็ไม่รู้ตัวละค่ะว่าตัวเองวูบหลับในตอนไหน พอรู้ตัวอีกทีนึงลงข้างทางไปแล้ว
รถคันนี้เนี่ยนะครับเดินทางไปทำบุญเนาะไปทำบุญด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
คืออนุโมทนาในบุญมีความสุขในบุญแล้วแต่การเดินทางเนี่ยนะครับเนื่องจากเป็นรถที่มีสภาพใหม่นะครับเจ้าของรถนี่ขับคนเดียวด้วย
ค่ะ
ขับคนเดียวเลยมือเดียวแต่ต้นเลยนะครับเท่าที่ดูในเนื้อข่าวเนี่ยนะครับไม่มีมือเปลี่ยน
ค่ะ
ทีนี้ก็จะไปกันหลายวันประมาณว่า2 วัน3 วัน
ประมาณว่าเหมือนไปเที่ยวกัน2คืนแต่ 2คืนนั้นไม่รู้ผ่านอะไรมาบ้าง
ใช่ ใช่
ไม่รู้มีการดื่มฉลองหรือว่านอนดึกหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ
ใช่ ทีนี้ถ้าคนขับเนี่ย คือเรื่องนี้เนี่ยจะโทษแต่คนขับก็ไม่ได้นะคนที่นั่งมาด้วยก็ต้องคอยเตือนคนขับด้วย
อ๋อคอยเตือนคอยสังเกตด้วยไหมคะ
คอยสังเกตด้วยอยู่เป็นเพื่อนกันไม่ใช่พอรถวิ่งแล้วฉันหลับ
ค่ะ ค่ะ <laughs> เอ๊ะส่วนใหญ่
เออ
เป็นแบบนั้นไหมคะ
นิ่งเป็นหลับเนี่ยไม่ได้นะครับพอรถวิ่งแล้วอุ้ยฉันหลับเนี่ย ไม่หลับพอๆนะกรนอีกต่างหากนี่ยิ่งไม่ได้เลยนะครับต้อง
ประมาณว่าคนขับก็ขับไป
ต้องอยู่เป็นเพื่อนคนขับเออ
เออ ฉันหลับแล้วแล้วตื่น ฉันรอตื่นอีกทีนึงถึงที่หมายแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้
ครับ ต้องคือเราไม่ได้ขับก็จริงแต่เราต้องอยู่เป็นเพื่อนคนขับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับทีนี้เนี่ยพอเกิดเหตุมาแล้วเราก็ต้องมานั่งเสียใจทีหลังว่าโอ้รู้งี้นะฉันอยู่เป็นเพื่อนกันก็ดีเนี่ยไม่ได้นะ
อืม อืม อืมบางคนเป็นนะคะเหมือนกับว่าจะห่วงคนขับก็จะพยายามไม่นอนอดนอนด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะจะคอยคุยพูดคุยให้คนขับไม่รู้สึกว่าง่วงรู้สึกว่าเอ้ยมีคนคุยด้วยตลอดเวลาก็ทำให้การวูบหลับในหรืออะไรต่างๆมันป้องกันได้มันเหมือนกับมีคนเตือนนะคะค่ะ
ไม่ได้ อืม ครับ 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 ครับคุณจอยบอกว่าใช่ค่ะทุกๆวินาทีที่หลับไปรถวิ่งไปเรื่อยๆโดยไม่มีคนควบคุม
อืม
ลูกคุณจอยรู้ไหมครับเราใช้เวลาแค่งีบไปเนี่ยวูบหลับไปแค่3วินะ
3 วิเหรอคะ
3วินี่เปลี่ยนชีวิตเลยนะครับ
อืม
รถที่วิ่ง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราวูบไปแค่3วิเนี่ยมันไปมากกว่า33เมตร
ค่ะ
ทีนี้ความแรงของรถถ้าเราวิ่ง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเราหลับเนี่ยนะครับเราผลิตให้เราหลับไปเนี่ย
ค่ะ อืม
วูบไป
เหมือนแป๊บเดียวเองนะเหมือนกับว่ามันขับไปแล้วมันแบบสับพงกนิดเดียวอะ
โอ้โหมันแป๊บเดียวนะ ครับ อย่างเจ้านี้ที่เป็นข่าวเนี่ยนะครับจากรถคันหลังเขาบอกว่าเขามีกล้องเนี่ยเขามองเห็นเลยว่ารถจะเอียงออกไปข้างทางแล้วก็ตกร่อง
ค่ะ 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 อืม
ทำให้คนที่นั่งท้ายกระบะกระเด็นออกไป
ใช่ไปเหมือน
กระเด็นออกไปแล้วเด็กตกไปบนถนนแล้วมีรถประทับซ้ำ
ค่ะ ค่ะโอ้โห
ทีนี้รถที่มาทับซ้ำนี่ก็ต้องเคราะห์หามยามซวยไปด้วย
มันเบรกไม่ทันนะคะ เบรกไม่ทันจริงๆค่ะ
อยู่ดีๆก็มีคดีเบรกไม่มีเบรกเลยเพราะว่าเราหลับในเราจะไม่มีโอกาสเบรกเลย
อืม
พอหลับในปุ๊บมันไปแล้วครับ3วิเนี่ยเปลี่ยนชีวิตเลย
อืม
ถ้าง่วงเนี่ยมีอย่างเดียวครับคือจอดฝืนไม่ได้เลยเด็ดๆเลยนะครับ
อืม อย่าฝืน
ฝืนไม่ได้เลย
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราวูบหลับในเนี่ยก่อนที่เราจะวูบหลับในถ้าเราจะเดินทางเนี่ยนะครับ
มันมีอาการเตือนไหมคะผู้จัดการค่ะ
มีครับมีครับเราจะเริ่มหาวเราจะเริ่มขยิบตาอันเนี้ยต้องบอกตัวเองเลยครับถ้าเริ่มแบบมีอาการแบบนี้หาที่จอดเถอะครับ
อืม อืม
หาที่จอดเลยครับจอดแล้วลงจากรถไป5นาที10นาทีเราก็ฟื้นแล้วหรือไม่ก็งีบไปเลย
เหมือนกับลงไปเหมือนล้างหน้าล้างตาเข้าห้องน้ำ
ใช่ใช่
แวะเข้านิดนึง
เดินหน่อยลงไปเดินก็ได้เดินแถวนั้นแหละล้างหน้าล้างตา
ค่ะ ค่ะ
มันแล้วทีนี้เราก็จะฟื้นแล้วเราก็สามารถที่จะไปต่อได้แต่ให้ดีกว่านั้นบางคนกินกาแฟได้เนี่ย
อืม
ถ้าเป็นไปได้นะครับท่านดื่มกาแฟแล้วท่านนอนก่อน
อืม
ดื่มกาแฟก่อนนอนนะครับไม่ใช่ให้นอนแล้วตื่นมาแล้วค่อยดื่มนะ เพราะอะไรครับเพราะว่า เวลาที่เราดื่มกาแฟ
ค่ะ
แล้วเราไปนอนเนี่ย
อืม
กาแฟมันจะออกฤทธิ์ช้าใช้เวลาประมาณ5นาที10นาทีถึงจะออกมาจากร่างกาย เรางีบไปสัก10นาที15นาที พอเราฟื้นขึ้นมากาแฟพร้อมแล้ว
ค่ะ
ฤทธิ์คาเฟอีนพร้อมแล้ว
อืม
เราก็กระตุ้นเราได้เราก็ไปืได้แต่ในขณะเดียวกันถ้าเรายังง่วงๆอยู่แล้วเราไปกินกาแฟแล้วบางยังฝืนขับไปต่อเนี่ยกว่ากาแฟจะออกฤทธิ์นะครับกว่ากาแฟจะออ้กฤทธิ์
อ ม อืม โอ ช่วงเวลานั้นเราอาจจะหลับในไปได้
ใช่ครับอาจจะเกิดเหตุก็ได้
อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยยังอยู่ที่ไหนครับ
ค่ะ
ยังอยู่ที่คนขับ
อืม
คนขับเนี่ย
ค่ะ
ถ้าต้องรู้ตัวเองนะครับต้องยอมรับตัวเองอย่าฝืนนะครับต้องยอมรับตัวเองว่าพร้อมหรือไม่พร้อม
อย่าฝืน
ถ้าเราไม่พร้อมมีมือเปลี่ยนไหม
อืม
มือที่เปลี่ยนพร้อมไหม
อืม
นะครับถ้ามีมือเปลี่ยนเปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยครับถ้ามันเปลี่ยนไม่ได้จริงๆเนี่ยแนะนำครับจอดอย่างเดียวครับจอดอย่างเดียวครับ5 นาที10 นาที
เหมือนกับว่าให้ร่างกายเราพร้อมก่อน
ครับมี
ให้พร้อมให้ฟื้นก่อนแล้วก็เหมือนกับมีสติม
ครับ
ี ในการขับรถที่ปลอดภัย
ใช่ครับ คือจอดแป๊บเดียวเนี่ยแล้วเราพักผ่อนร่างกาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะกินกาแฟก่อนเหมือนที่ผมแนะนำนะ
อืมค่ะ
กินกาแฟก่อนแล้วนอนไป5 นาที10 นาทีเนี่ย
ค่ะ
ก็จะฟื้นแล้วแต่ในขณะเดียวกันถ้าเรากินไม่เป็นกินไม่ได้บางคนก็กินกาแฟไม่ได้เนี่ย
อืม ค่ะ อืม
แนะนำครับ
มีข้อแนะนำไหมคะมีอย่างอื่นไหมบอกอุ้ยบางคนกินกาแฟแล้วมันบีบหัวใจ
ครับก็แนะนำให้งีบครับ
อืมให้หลับดีกว่า
ให้งีบเลยครับงีบเลย
ค่ะ
งีบเลยดีที่สุดครับหรือถ้างีบไม่ได้ก็ไปล้างหน้าล้างตา
ค่ะ อืม
ต้องบอกตัวเองว่าอย่าใจร้อนครับ
อืม
ทราบว่าขับรถปุ๊บนี่ก็อยากไปถึงที่หมายเนาะ แต่ขับเร็วหรือช้าถึงที่หมายปลายทางเหมือนกันแต่ขับช้าปลอดภัยกว่า
อืมค่ะ
นี่คือเรื่องจริงนะครับถ้าเราพักผ่อนได้เพียงพอมั่นใจเราก็ไปครับแต่ถ้าเริ่มง่วงนะเริ่มมีขยิบตาเริ่มมีกัดปากกัดฟัน
อืม อืม
นอนนะครับ <laughs> จอดเถอะ
นะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าถ้าเราฝืนไปเนี่ย
เนาะ อืม
เราจะเกิดอุบัติเหตุด้วยตนเองแล้วเราอาจจะไปทำให้คนอื่นที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะผู้จัดการคือแบบ
ใช่แล้ว
เขาก็ขับมาดีเราไปทำให้เขาเดือดร้อนด้วย
เด็กอายุ11ที่เสียไปเนี่ยเขาจะต้องเติบโตไปในสังคมนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าเห็นใจก็คือว่า เราใช้รถกระบะกันมากนะครับแล้วก็เคสนี้เนี่ยก็นั่งท้ายกระบะ
อืม เหมือนกับว่าเราเหมือนกับไปด้วยกันนะเนาะไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็อ่ะ
ด้วย นั่งท้ายกระบะประมาณ7คน
ค่ะ
เท่าที่ดูเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือไปด้วยกันโอเคแหละนั่งท้ายกระบะก็โอเคแหละแต่นะครับกระบะที่ดีนะควรจะมีคอก เพื่อให้ที่จับมีอะไรด้วย
อ๋อเป็นที่ที่มีเหล็กกั้นมีเหล็กกั้นค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่ากระบะทุกวันนี้ที่เราไปนั่งกันเนี่ยมันเป็นกระบะโล้นๆเกลี้ยงๆเลย ที่จับก็ไม่มีเหมือนในอดีตนะในกระบะสมัยเก่านี่มีที่จับมีโน่นมีนี่นะแต่อันนี้ไม่มีครับพอเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยรถจะตีเทกระจาดเลย
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม อืม
เทกระจาดเลยมี
ก็เหมือนก็จะกระเด็นแล้วก็เหวี่ยงไปตามแรงของการขับเร็วทำให้แบบบางที
ใช่ครับ
กระแทกคอหักอะไรต่างๆมันทำให้เกิดการตายคาที่ได้
ใช่ครับ
ค่ะ
พอเกิดเหตุมาก็มานั่งเสียใจ
ค่ะ
มีอยู่สมัยหนึ่งนะคุณแววนะ
ค่ะ
ที่รัฐบาลประกาศว่าห้ามนั่งท้ายกระบะตอนช่วงสงกรานต์เนาะ
มีอยู่ช่วงนั้นเป็นช่วงสงกรานต์
ใช่ก็มีคน
ก็ดราม่ากันอยู่นะ
มาดราม่ากันเยอะ งวดนั้นนะผมดังชั่วข้ามคืนเลยเพราะว่าไปออกรายการ
ค่ะ
อมรินทร์ทีวีนะครับไปออกรายการอมรินทร์ทีวีแล้วก็ปรากฏว่าเป็น
ค่ะ
Talk of the Town
ค่ะ
โดนคอมเมนต์เพียบเลยนะครับคอมเมนต์สรรเสริญเยินยอทั้งนั้นเลยนะครับแต่อยากก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับเราก็อยากที่จะถ้าเป็นไปได้ก็อย่านั่งท้ายกระบะเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะกระบะไม่มีที่ยึดโยง
อืม
ตามพรบจราจรทางบกปี 2522เนี่ยจริงๆก็ห้ามนั่งนะ
อืม
รถกระบะใช้บรรทุก
ค่ะ
แต่ถ้าจะนั่งก็คือต้องมีข้อมีที่จับ
เหมือนเขาก็จะ บางทีบ้านเราอนุโลม
ใช่เรา
อ้าว มันจำเป็นนะต้องไปด้วยกันญาติเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อันนี้เราก็ไม่ว่ากันเราก็เห็นใจ
ค่ะ ค่ะ
เราก็อยากให้ไปแต่ไปอย่างปลอดภัยได้ไหม
อืม
ถ้าไปอย่างปลอดภัยคือยังไงรถกระบะมีที่จับไหมถ้าไม่มีก็สร้างที่จับขึ้นมาอาจจะเพิ่มเชือกเพิ่มอะไรก็ได้จับเข้ามานะครับเพื่อให้มีที่นั่งมีที่จับนะครับหรือนะครับหรือนั่งไปก็ได้แต่ขับให้ช้าขับให้ดีนะครับขับให้ดีจะเกิดเหตุ
อืม อืม ก็คือพร้อมนั่นแหละนะคะเตรียมพร้อมทั้งคนทั้งรถไว้นะคะเพราะว่าให้มีความปลอดภัยซึ่งเขาเรียกว่าเรื่องแรกเนี่ยเราก็มานำเสนอแล้วห่วงค่ะนะคะเพราะว่า
ครับ ใช่ โอ้โหหนักเลยนะครับเรื่องนี้
ช่วงนี้หลายท่านก็วางแผนเดินทางนะคะในการท่องเที่ยวด้วยก็ระมัดระวังนะคะพักผ่อนให้เพียงพอนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยร่างกายเราจะพร้อมหรือเปล่านะคะถ้าเรามีการพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ
อืม
ไม่ดื่มสังสรรค์จนตัวเองร่างกายรู้สึกล้านะคะมันก็จะทำให้เราไม่มีความเสี่ยงนะคะเราทำให้การเดินทางท่องเที่ยวได้ปลอดภัยด้วย
แล้ว ครับและที่สำคัญครับ
ค่ะ ค่ะ
คนที่เป็นคนขับรถเนี่ย
ค่ะ
ต้องเข้มงวดตัวเองมากกว่าคนอื่นนะครับต้องเข้มงวดตัวเองมากกว่าคนอื่น
ค่ะ อืม
เราจะไปดื่มหรือนอนน้อยไม่ได้เลยนะครับเมื่อเราเพราะท่านนอกจากท่านกำพวงมาลัยรถแล้วเนี่ย ท่านยังกำทุกชะตาชีวิต ที่อยู่บนรถของท่านไปด้วย
อืม
พอเวลาเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยรับไม่ไหวนะ
ค่ะ
รับไม่ไหว
ค่ะ
เพราะว่าเกิดเหตุอย่างนี้เนี่ย แน่นอนครับหลายๆคนที่นั่งรถมากับเราเนี่ยเราปรารถนาดีเราชวนเข้ามาเนาะไปนั่งไปด้วยกันแต่พอเกิดเหตุมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
มือทุกมือจะชี้มาที่เราเลยนะ
เพราะเราเป็นคนขับ
ใช่แล้วเราจะต้องรับผิดชอบทุกชีวิตเลยนะ
ไหวเหรอ
ไหวเหรอเพราะว่า
ใช่ไหมคะไหวเหรอกับการรับผิดชอบชีวิตคนอื่น
ค่าเสียหายเนี่ยถ้าเขาฟ้องร้องกันเกิดขึ้นมาแม้แต่เป็นญาติพี่น้องกันเนี่ยผมก็เห็นมาเยอะแล้วนะ
มัน ค่ะ
พอคือตอนไปเนี่ยขอไปนั่งฟรีๆนะน้ำมันก็ไม่ช่วยเติมนะ
ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอก ค่ะ
แต่พอเกิดเหตุขึ้นมามาเรียกร้องเอาค่าเสียหายจากเรานะ
อืม อืม
ทั้งๆที่เราก็ให้ไปฟรีนะครับเป็นพี่น้องกันนี่แหละนะครับ ถึงเวลาเกิดเหตุแล้วทุกคนก็จะเอาตัวเองเป็นหลักเสมอทำให้
ค่ะ อืม
มานั่งเสียใจภายหลังว่าโอ้รู้งี้ไม่น่าชวนมาเลยอะไรประมาณนี้นะก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นครับด้วยความเป็นห่วงห่วงใยเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ คุณจอยบอกว่ากาแฟไม่น่าไหว ทุกน่าจะนอนดีกว่านะคะอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ใช่ใช่ ถ้าคนทั่วไปก็ต้องพักผ่อน